ครับ สวัสดีครับ ในส่วนของ เรื่องการกำหนดคีย์หลักนะครับ ในหัวข้อที่แล้วนะครับ เราก็ได้เรียนในส่วนของการสร้างตาราง ในมุมมองการออกแบบเองไปแล้วนะครับ ในการสร้างตารางนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องทำการกำหนด primary key หรือคีย์หลักให้กับตารางของเรานะครับ ซึ่ง ใน หัวข้อนี้ก็จะเป็นสอน การกำหนดคีย์หลักนะครับ การกำหนดคีย์หลักหรือ primary key นะครับ หมายถึง field ที่มีข้อมูลไม่ซ้ำกัน นะฮะในซึ่งในแต่ละข้อมูลนั้นนะครับ จะประกอบไปด้วยตารางหลายๆตาราง และ ตารางข้อมูลเหล่านี้นะครับ ก็อาจจะมีความสัมพันธ์กัน ดังนั้นเราจึงต้องมีการกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างตารางด้วย โดยการกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างตารางนั้นนะครับ เราจะต้องมีการกำหนดคีย์หลักหรือ primary key ขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งก็มีวิธีการ กำหนด primary key ดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเลือกนะครับ เปิดตาราง ข้อมูล ที่เราต้องการขึ้นมานะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นตาราง ข้อมูลของพนักงานนะครับ ผมก็เปิดขึ้นมานะฮะ จากนั้นนะครับก็ไปคลิกที่ มุมมอง นะครับ คลิกที่มุมมอง ครับ หลังจากที่คลิกที่เราเลือกคำสั่งมุมมองนะครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าต่าง มุมมองการออกแบบนะครับ นี่คือหน้าต่างมุมมองการออกแบบ ตารางของเรา ซึ่งเราสามารถทำการแก้ไขโครงสร้างของตาราง ได้ที่หน้าต่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาคือให้เราเลือก field นะครับที่จะใช้เป็น primary key ซึ่งตารางข้อมูลพนักงานนะครับ ก็จะประกอบด้วย field รหัสพนักงาน ชื่อพนักงาน อายุ ตำแหน่งการทำงาน เงินเดือนนะครับ สำหรับ field ที่ผมจะเลือกนะครับ เป็น primary key คือรหัสพนักงาน นะฮะผมก็ทำการเลือก field รหัสพนักงานนะครับ เพื่อที่จะทำการกำหนด primary key ให้กับตาราง นะครับ หลังจากที่เราเลือก field ที่ต้องการกำหนด primary key เสร็จแล้ว ให้เรานะครับมาเลือกคำสั่งคีย์หลัก ที่เป็นสัญลักษณ์รูปกุญแจนะครับ สีเหลือง นี่นะครับให้เราคลิกหนึ่งครั้ง นะฮะ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ หลังจากที่เราเลือก อสัญญา primary key แล้วนะครับ field ที่เป็นคีย์หลักก็จะปรากฏขึ้นมาสังเกตง่ายๆครับ สังเกตง่ายๆว่าจะมีรูปกุญแจปรากฏขึ้นมาตรงข้างหน้า field ที่เราเลือกนะครับ นี่คือ field ที่เลือกคือรหัสพนักงาน ก็จะมีลูกกุญแจสีเหลืองๆนะครับ ปรากฏขึ้นมาข้างหน้า นี่คือการกำหนด primary key นะครับ สำหรับ ในส่วนของเรื่องการกำหนด primary key ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจฝึกฝน ปฏิบัตินะครับ ในการเรียนรู้เรื่องนี้อย่างตั้งใจด้วยนะครับ ขอทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ